สวัสดีตอนเช้าค่ะ พามาเก็บมะเขือม่วง กลมรีกันนะคะ ลูกใหญ่มาก เห็นไหมคะ ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ ตัดยังไงเนี่ย เดี๋ยว ตัดไม่เข้า นอกจาก ขั้วใหญ่มาก ตัดไม่เข้า ต้องใช้กรรไกรตัดกิ่งแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว ใหญ่จริงค่ะ สวยไหมคะ อันนี้แม่น้อยเคยซื้อที่ของโครงการหลวงนะคะ 2 ลูกเนี่ย50กว่าบาท โครงการหลวงนี่เขาก็จะเป็นผักปลอดสารนะคะ ผักบางชนิดที่ เราปลูกไม่ได้เนี่ย แม่น้อยก็จะซื้อของโครงการหลวงนะคะ อันนี้เราปลูกได้แล้วเนาะ โดนกล้อง ตัดแต่งใบให้เขาสักนิดค่ะ ถ้ารกนะคะ ตรงไหนมีลูกอีกล่ะ กำลังจับลูกนะคะ ยังไม่ติดทุกต้น อุ้ย ขอโทษค่ะ จับกล้องยังไงล่ะ นี่ลูกนี้ค่ะ ลูกนี้ จะใช้วิธีการจับกล้องยังไงดี นี่ค่ะ ได้ละ นี่ สองลูกก็อิ่มแล้วมั้ง มีอีกไหม เดี๋ยวส่องก่อน มีลูก ตรงนู้น เดินไปลำบากอยู่เพราะว่าเดี๋ยวไปโดนดอกเขาร่วงนะคะกำลังติดดอก กำลังติดลูกอะค่ะ กำลังจับลูกจับ นะคะ นี่ก็กระเจี๊ยบจ้ะ กระเจี๊ยบในแปลง ผักบุ้งก็ยาวมาถึงนี่เลย เอาอยู่ไป เก็บ มะเขือยาวตรงนี้ แก่หรือยังจ๊ะ กินได้หรือยังนี่ ยังไม่อยากเก็บเพราะว่าถ้ายังไม่โตจริงๆเนี่ย คือเบื่อ <laughs> กินจนเบื่อ เดี๋ยวให้อยากกินค่อยมาเก็บอีก แต่ว่าที่เก็บมะเขือม่วง กลมรีเนี่ยเพราะว่า เขาลูกโตมากแล้วกลัวเขาจะแก่เสียดายของเปล่าๆเนาะ ก็เลยต้องเก็บ อุ้ยมีอะไรมาแอบเจาะด้วย ดูสิ เนี่ยพอใบรกๆเนี่ยก็จะมี ตัวมาแอบ เจาะของเรา ตัดออกก่อน เห็นไหมคะ นี่จ้ะ ใส่ถุงก่อน 3 ลูกก็อิ่มแล้วมั้งนี่ 3 ลูกก็เต็มกระทะแล้ว อ๋อกระเจี๊ยบ คือต้องเก็บกระเจี๊ยบแล้ววันนี้ แก่แล้วอะ หลายวันแล้วไม่ได้เข้ามา แก่แล้ว เสียดายแกะไปหลายอันเลย ฝนตกทุกวันนะคะ ไม่ได้เข้ามาเลย ก็เลยแก่ทิ้งไป ไม่เป็นไรเอาไว้ทำพันธุ์เนาะ เนี่ยไม่อยากจะเข้ามาในนี้เพราะว่ามัน จะมาโดน ดอกโดนอันนี้เขาอะค่ะ เพราะว่าเราปลูกกระเจี๊ยบไว้ด้านบนนะคะ เฮ้ยเอากินยังไงยากจัง มันต้องเข้าฝั่งโน้นนะคะ ด้านหน้า เดี๋ยว จะดอกทั้งนั้นเลย เบียดมาตรงแปลงอันนี้ ดูสิ แก่ละ อันนี้ก็แก่ละ นี่ก็แก่ นั่นก็ยังอ่อน อันนี้แก่ไป3ฝัก อ๋ออันนี้ยังอ่อนอยู่ ได้ กระเจี๊ยบขาวอีก แก่หรือยังจ๊ะ ขอเก็บหน่อย เก็บไม่ออกอีก อันนี้ฝักข้างบนนี่ แก่เหมือนกัน ฝนตกทุกวันเลยค่ะไม่ได้มาเก็บ อันนี้แก่แล้วนะคะเอาไว้ทำพันธุ์เนาะสีขาวอันนี้ยังเล็ก หน้าบ้านนะคะเนี่ย สนามหญ้าค่ะ แปลงร่างมาเป็นสวนผัก ใส่ในถุงนี่แหละ เห็นไหมคะ รอดไปอีกหนึ่งมื้อ อันนี้ก็เป็นผัก กาดหอมแดงนะคะที่ เราเด็ดใบไปกิน หลายรอบแล้วนะคะ ก็ ใส่ปุ๋ยรดเย็นรดน้ำหมักให้เขาเดี๋ยวก็ได้ตัดอีกนะคะได้เก็บไปกินอีก มาดูน้องไดโนเคลซิว่า โอ้ยอะไรมากินเนี่ย ดูสิ มีตัวอะไรมากินเนี่ย ต้องเก็บทิ้งนะคะเก็บไปทำน้ำหมัก เนี่ยไม่น้อยตัด เพราะมันโดนอะไรไปกินไม่รู้ให้เขาแตกใหม่นะ มาอีกแล้วค่ะฝน มืด มาเลยทุกวัน น้องฟูหมักในกระถางก็ยังสวยสดงดงามเหมือนเดิมแล้วจ้ะ เก็บไปกินแล้วหนึ่งรอบนะคะ ใบเขาเยอะเลย เป็นปลูกเป็นไม้ประดับด้วยนะคะ อันนี้ไดโนเคลก็มีอะไรมากินไม่รู้ไปนะก็เด็ดออกเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวไปทำน้ำหมักเนาะ เนี่ยเขาจะมี นี่ ฟูหมักเนี่ยเขาจะมีไอ ตัวนี้มาจับอยู่ แต่ว่าเขาไม่กินนะคะ เขาแค่จับเฉยๆเนาะ แมลงเนี่ยสีส้มๆเนี่ยค่ะ เขาชอบมาจับ ที่ต้นฟูหมักจังนะคะ แต่ว่าเขาไม่กินนะคะ เขาชอบมาจับเฉยๆเนาะ สังเกตดูทุกต้นเลยค่ะเนี่ยต้นนี้ก็มี เห็นไหม ต้นนี้ยังเล็กนะคะ ปลูกคู่กันแต่ว่าอีกต้นหนึ่งตายไปแล้วต้นจะเปื่อยเพราะว่าแม่น้อยหมักดินยังไม่ค่อยได้ที่เท่าไหร่นะกระถางนี้รีบ เดี๋ยวค่อยเอามาปลูกใหม่ อันก็น้องไดโนเคล เด็ดทิ้งมีโรคเด็ดทิ้ง ไม่มีโรคก็อยู่ไป นะ อันนี้แม่น้อยตัด เอา มาทิ่มไว้ผักบุ้งแก้วผักบุ้งที่ตัดเมื่อวานนะคะตัดทำกับข้าว เดี๋ยวให้ดูนะคะเนี่ยรอยตัดนะคะเมื่อวาน เนี่ยตัดเมื่อวานแล้วก็เอาตรงแข็งๆมาปักนะคะ เห็นไหมมาปัก ใน ล้อรถยนต์ ที่เราปลูก มะนาว ไร้เมล็ดเอาไว้นะคะ ก็มาปักเสียบเสียบเอาไว้เนาะ เมื่อวานเก็บจากตรงนี้นะคะที่บอกเมื่อกี้เนี่ยค่ะเนี่ยให้มันเห็นตอไหมต้นใหญ่มากเลยค่ะ ต้นใหญ่มากเพราะว่า ดินเรามี อาหารเยอะ ทั้ง คือเวลาเรากิน พวกปลา ก้างปลาหัวปลาอะไรเหลืออย่างเงี้ยเราก็มาขุด ใต้ต้น เนี่ยใต้ต้น เนี่ยที่ดินเนี่ยค่ะ ใต้ต้นมะนาวเนี่ย แซะลงไปนะคะขุดลงไปนิดนึงแล้วก็ เอาเศษอาหารเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็กลบ ปรากฏว่า เขางามมากเลยค่ะอันนี้เก็บไปเมื่อวานนะคะที่แม่น้อยถ่ายคลิปมาไว้ถ้าใครได้ดูของเมื่อวานจะเห็นว่าต้นใหญ่เกือบเท่านิ้วโป้งแม่น้อยนะคะ โอเค วันนี้ พามาดู ผัก พามาเก็บมะเขือเนาะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ ให้ ปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ